โรงพัก เจอว่าไปใช้ทว่า ไปใช้ทว่า ไป เถือ ผมถือแขวงกับ อ๋อถือแกงทว่าทว่า เออไปฮะ มาเวนั่ง ออกไปขี้นอกวัว วับไม่ทกทว่า มาเวนั่ง โอ้ไปขี้นอกรัวแล้วไปตกตะวาว ไปโรงพัก จะไปเชยโอ้ไปเชย จังหวะมึงนี่เคยฆ่าเคยหลักวัวก่อนนี่มาวัวทำไมวะวะ เป็ดอะเป็ดทำไมวะ ใครอะ เคยวักวาวไปไอ้เป็ด แล้วมึงต้องรู้รู้ว่ามันหลักไปแล้ว อารีบอกกูเชย จับเลยมึงใจจับ หยุด ไป ไปไหน แรกมีในตุ้มในตอนนี้ก็ได้ ไปโรงพัก ไปดูราเลย มึงเนี่ยจะเดินกลางมาคือที่หลักวัวใครแล้ว จกเลย ใจอ่อนปลำกู ก็ยังเขาไม่หลักวัวในยุ่งในเชื่อในเชื่อ บ้านเมืองมันจะรำจะรื่นเร็ว ที่ยังไปหลักวัวอยู่แล้วก็เรียกว่าคนโม้ ใครเขาหลักวัวในยวน ถ้าควายเขาหลักมัง มึงหลักเลวใจควายมังเลวไอ้ไปไอ้ปุ้ย มังเลว กูไม่รู้จับใครมันนั้นมาเราขังกอกนี่ตายเลยที่มือมือ ถ้ามัดไม่เอาแต่ว่าเหลือ ไอ้คนว่างงานเนี่ยคนว่างเขาจับ ไม่เอาก็ว่างงานเจ้าตับเลย ไอ้แกก็ไปพ้นแล้ว มาในหลักฐานของกูมัน คอยจัดการซื้อมา ได้หลักฐานแล้วกูมันคอยจัดการซื้อมา ไกลผู้ข้าแม่เตือน รอเสียงได้นักว่า นำแก้วตอกสองลามิจาเลิน บากละใจมาประสบพบละพีพล ละยาเรือ มาเจอหน้าน้องสาวข้าวหน้ากอด และจึงจังก้าววอดว่าความ สาม สว มองหน้าน้องแต่ละที่โลกีกวง จังก้าวนวลบาตา หน้าเฉยชม สวยจังเลยทองน้องสาวคนเนี้ย กับช่วย ก้าวไม่มีจุดด่างดำเลย กว่าเปี้ยน เอ็นเด็กในอยู่แล้วรับไปเลยเมียเราตีเรื่องละซ้ำจริงไงปอกกันไปรู้ทุก อันตายตาย แล้วกว้างไอ้ลึกลิบลิบ แล้วกี้ใจปากลุ่มจะกันละ ทำไมเหรออยู่โม่ดิ แต่ว่าขึ้นรถต้นมาก็ไม่ต้องเก็บเบียร์ไหมก็ว่าพี่ปล่อยรถ เราจะกี่ลงไปไปจะลงต่ำเปลวต่ำอะไรแบบนั้นเลย ที่ลงมานั้น แล้วอยู่โบรเลยทำกินไม่เป็นลาวหรอก วันก่อนใจแกงต้มเจ็ดผมแกงต้มมงโดนกับปลาปองกวาดปลัดเรินผมมาเลย เต็มตี แล้วทำกินไม่ใช่เป็นนี่ ใจแกงเลี้ยงมาแกงเลี้ยงลูกนุ่น คนอามาวันนี้นะไอ้เอ้ย ความเบี้ยน ข้าว แต่ตีโต๊กเด็ดก็เข้าเลยถ้าตีไม่โต๊กเด็ดลาว ทำไมก้าวคุณว่านี้เลย ทำไมอะต้องเที่ยวควันนี่ มือกันเหรอหมู่จานหมู่จ้า เพราะเน็กอยู่ว่ามันเที่ยวควันจังว่ามือ หยุด เหยียดแม่มบอกให้หน้าก็ยกเลน ย่าเว้น มา นั่งนั้นนะ ก็ไง ร่างผุกต่อเรือนะ มารู้ไปเรามาแต่ที่จำความก็รบยกขึ้นเรียนตายฮะ สวัสดีนะจ๊ะ ผู้ชายที่รูปหล่อ สวัสดีจ้ะผู้หญิงที่แสนสวย ชื่อไงนะจ๊ะ ชื่อระพีพรจ้ะรูปงามนามเพราะ ถ้าดูนี่นะตรงนะว้ามากูเจอควันอยู่นี่ เฮ้ยมัน เด็กอยู่ดีๆปนี้ละยายเดี๋ยวหนังย้องเจ้าเจ้า ผู้โจรอ๋อ ให้กูจะได้เมียห้ามปนี้จะก้นเหรอกูว่ากูโกดเดี๋ยวกูจูบเดี๋ยวกูตี กูตัดมาก่อนนะกูตีตายพอยังวะ ดูจำพูดดี ห้ามเหรอกูกินไม่ได้เหมือนหรือ ชื่อระพีพรเหรอจ๊ะค่ะ เอชื่อระพีพรดูมันว่าเคยได้ยินที่ไหนสักครั้งหนึ่งแล้วแต่มันนานซะแล้ว ระพีพร ก็ลูกสาวกำนันเรืองแห่งช้างครวนยังไงล่ะอ๋อ เธอสวยขึ้นเป็นกองแค่นี้เจ้าเหรอย่าลักร้อนไม่กับหมดกันครบนี่อ๋อ มาได้หยกตีเลยวะเหลือด ผมเบ้งมันไหนเพิ่งปิ้นเดี๋ยวตอนนู้นก็ดิ ชื่อไงนะ เด่นดวงดีครับอ๋อขโมยขโมยช่วยด้วยนะขโมย ฮะ อีแม่น้องสาวคนนี้ มึงผู้หญิงปากบ่อน กูไปขโมยอะไรมึงล่ะ พอเห็นกูขโมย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  อ่ะมันเดี๋ยว แล้วคนยิ่งนี่ทำใจเราเสียเปรียบตลอดเวลา อันตัวเดียวมันไม่ตึงแจ้งความว่าเราขโมยกับเหลี่ยม ติดละ คือกูโจกะเลยเราไม่คนกูถือว่ากูพลัดนะ เปลี่ยนกูเหลือกทหารอายุยี่สิบสองปีพอดีกู พอเหลือกทหารกันนี้ว่ารุงกำนั้นว่าพอที่ที่กำนั้นว่าเด็กงูเจ็ด พลัดฟ้าได้แล้ว จิบลากโต๊ะก่อนเปือนตะบุญเรา กูนี่ว่าลุงอะปุ่งเดียวนุขาเจ็บไปคนนุขาหมาไก่ก้อยขาชงกู อีตะวันก็เลี้ยวเลี้ยวเตียวแหลนเลี้ยวตายเลยคว้าเลี้ยวคว้าเลยตาย ตั้งเขาก้อยกูดังว้ายเหยียดแม่ มันเอากูช่วยมือมันทุกที่อ่ะกู ต่อเลยห้าทิพ ไม่คนกูที่ว่ากูตุงไปตรงนั้นนะกูเดียว
ฉันไม่ขโมยอะไรเธอเหรอ จำไม่ได้แล้วเหรอ ก็จำไม่ได้ละสิ เมื่อหลายคืนที่ผ่านมาแล้ว เธอไปขโมยกอดไปขโมยจูบฉันในขวัญจ้ะ จริงไหมล่ะ
โอ้ <laughs> เป็นความจริงจ้ะ
อย่างนั้นนะพอยังชั่วหน่อย
คนดีๆแล้ว คนที่อยู่ช่วยพวกก็ช่วยเมียก็ช่วยแล้วลูกก็ช่วย แล้วลูกเจ้าลูกนายก็อุ้มป้าคนคนชิงอุ้มกันกลุ้ม ทำอยู่เนี่ย กับลูกเจ้าลูกนาย ลูกเราอุ้มก้าวป้าคนละคนเล่นผ่านมาลูกบองก้าวกัน ก็ไอ้โมแกอุ้มก็วัวทั้งหญ้าดักรวนเหนียวมาเลย แต่ว่าลูกเจ้าลูกนายก็เสียทิ้งเดียว นอนเปิดตั้งโลกก็เป็นวัด แดดร้อนจัดโลกก็กายอ้อมเพื่อกับโลกเราเลย โลกเราควาป้าคุบไปเลยมายิบเล่อย่างยิ้มอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไม่ตายพุทธโลกเรา ต้นแดดต้นค้นต้นตุกตะภาวะและ เบาๆ แสงโสมนี่ไม่ต้องรินมากหรอก ครับแก้วจริงๆ โร้ยแต่บนนั้นหมด ฮะ คุณทาอะไรเนี่ยปามี่ปามี่เหรอ ปามี่สบู่ สบู่หอมใหม่ที่ฉันชอบหอมผมชอบ ปามี่ เดี๋ยวโกจนากันดีตายเนี่ยอยู่ทำใจหยัดแหม่เลย ท่านเนี่ยอยู่ไม่ปักไม่ปักสร้างเครื่องแกงแล้วไอ้อุ้งไอ้อุ้งก้าวกับหม้อกว่าชาหนกยุงได้จ้อง อร่อย ไอ้จังจริงกับแกงที่อร่อยแล้ว เออลำซาหนกยุงลง
ระพี เป็นห่วงเธอมานานแล้ว อุตส่าห์หนีพ่อตามเธอมานะเด่น เด่นดวงดีจ๋า ทำไมนะ รู้หรือเปล่าว่าระพีพรรักเธอเกือบจะลืมไม่ลงแล้วล่ะ จ้ะฉันก็รักเธอด้วยแหละระพีจ๋าค่ะ
ไม่รู้เขาทำกันเพื่อเกี่ยวนะคนอยู่ว่ามาปะนี่นะไอ้โร่ ตรงนั้นนาขึ้นดำเปิดคือ ไอ้ต้องทิ้งเรือวันก้อนป้าเมียขึ้นมาเนี่ยว่าปลายครอบปลาตรงมือฮะ ร้อนนี่มูนกันเล่า
มานี้ก่อนดิจ้าจ้า
เข้ามาดิ บ่ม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 แสงโสมบ่มพะ ชูมือ อย่าซับกูนะ กูคนลืมลืมเปลียก็แบบ ไอ้บาแดงละตายไอ้กู รับอนุญาตเลยไหมนี่ ฮะ ไม่เอ้า มันเป็นกฎหมายเหรอนี่ นี่ดีนะมึงมากับน้องเราปีพอดนะเว้นเจ้านายกู ถ้ามึงไม่มากับน้องเราปีพอดหรือกูมัด นี่กันร่างกู เพราะฉะนั้นก้อนนี้กูจะตื้อเป็นกลาง นี่คือหลบรุ่นเดียวเลยอ่ะ รอนจันนอนบินทินนะ บินบินซินครับเออกูเก็บไว้ ผลดอกลาว ปีแล้วโมจิจุงเอาจะดอกเนอะ เราเล็กควายเนี่ยก็รับอนุญาตกันเนี่ย ไม่รู้ เห็นนายว่าอนุญาตชายอย่างไม่วะ เห็ดแม่มจังแล้วก่อยตีว่าเหลือ อ๋อนี่นับก่อนจากควายไม่ใช่ครับผมนึกว่าก่อนจากควาย แล้วได้ปืน ไม่ครับอ๋อ ไอ้เรื่องมึงเล่นจอยกันเลย ผู้เอาไปกี้อ๋อ เห็ดแม่ม ทำเพื่อได้จะมาเป็นนี่เนี่ย ไม่ได้มันนิดเดียว ถ้ากูจับปิดจนได้กู บัตรประชาชนอย่างไรอ่ะ ล้นหลกูเตีย มัดก็ ลืมไว้บ้านเตีย แต่ว่าแม่เล่หุ่นของตาหน้าไม่เต็ม แต่ว่าถ้าว่าตัวกล้วยอย่างทั้งนั้นเลยป้านะ เออเนี่ยกับบัตรประชาชนผมกับ โอ้นี่ชื่อนายปัตตลุงเลยนี่ กับ นามดากูลเจ้าวัด กับ อายุหกบาทกับ แกตายโอ่งเลยอย่างอายุหกบาท ไป ฮ่าฮ่า หัวเร็วไม่เต็ม ไม่เต็มไม่เต็ม มาแต่ได้ลาวลายบุกหน่อย
กูกูกู กูจำกี่ลมมา มันมาจากเงินกูมาจัง
มา
แล้วมันเยอะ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 มันได้กว่ามือมั้งนะ
มาไปเรียบร้อย
จะมึงว่ารถไฟเขาทำกับอะไรจัง
เต่าเล็ก
เออเวอร์เขาทำกับน้ำหรอก
รถไฟ
เออ รถทำมันดับ
อ่อนโดติน
มึงว่าเรือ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 วิ่งใครกี่น้อย
ปูโร
กูก็ไม่ใจโดย
น้องบอลใจเธอจงฟ้า เสร็จนาที โอ้แก้วตาแหลบเราจงแบดในขนาดนี้นะน้องนะ ลาบาไปให้พระจนนี้ ที่ศาลา อีกสักวันปีไปรับกับกัลยา ไปแต่หน้าการนาไปซาลัน ระพีจ๋า นำบาเสกระดาษใบนี้ไปให้แม่ ที่วัด นะจ๊ะอีกสิบวันฉันจะไปรับ
ค่ะ ให้แน่นะ
แน่สิ ไม่แน่แล้วก็ค่อยดูละ ฉันอุตส่าห์ตามมาหลายวันแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะคนดี อืมอืม อุ้ยทองก็ยืนดูอยู่อ่ะหรือ มาก ทำเลื่อมเลื่อมอ่ะ
เรื่องก็จะดังหมดขั้นนะตรง กูดูกันจริงเออเด็กนู้ เด็กไปกูไปอ่านจบนี่เด็กมันดูควายต้มปูก็กับเกียกละพวกค่อยกูแล้วอยู่ในมาหลากหรือ นุกหรือนะ มามันหลากไปก็ว่าจะไปรังหมดขั้นก็กูอย่าไปปลิ้นมันต้องหลับโป่งนะ
น้องไปก่อนนะจ๊ะจ้ะ ถ้าไปหาแควนใหม่แล้วคอยดูล่ะหูนี้ถูกดึงแน่ๆล่ะ จัดน่ากลัวคนนิ่งกับปัดหึงเหรอ ก้มหึงเหรอแต่กูชอบนังนั่นแล้วก็เมียตำนุย ถ้าบโรหนังก็ต้องมาแต่โคลตรงข้างใต้
พี่
จัดโชว์เอง กูกันดิ กูตู้กันเดียวแหละจองกู เหมือนเหมือนกูมาเนี่ยกาจัดถึงได้กูจับไก่ไก่ลงได้ตัวกูป่าไปเนี่ยอยู่ล่างเวทีมวย ก็เดี๋ยวกูเอาไปด้วยน้ำลายยิ่งหยกขึ้นไปจะเปลี่ยก็ตอนหับโอ้ยแม่มเมื่อยิบกับแนบ น่ามาแต่งที่ตรงนั้นที่ของมันจากการเวร
ไปก่อนจ้ะ
โชคดีนะ เราไม่ได้รู้จะเหยียดแม่มว่าเล็กไว้กับต้องก้อนอนุญาต เอาจ้ะไม่ปื้อไหม <laughs> ไม่บักว่า ไอ้นี่ก็เราไม่จับกันแล้วถึงนะ ไอ้กูก็ไม่จับเลยกับมึงอ่ะเพราะถือว่ามึงก็คือ เอ่อ ปักพวกกูกูกับปักพวกมึงเพราะนายเราได้กันแล้วไอ้เรา มีตาเลยเป็นคนใจกันตลอดชีพไปฮะ การนี้ว่างเราอีปอบกันแล้วจึงเรากูคิดถึงมึงนี่ มึงเอารูปใต้มึงให้กูรูปเลยจ้ะ ทำได้ แต่ว่ามึงอย่าจะทำลายมันนะ ถึงแม้ภาพนั้นจะไม่ห้ามก็ทิ้งหมอไม่จะใจจริง เอาไว้ดูตั้งหน้าเมื่อยามเจ็บผงกี้วะ เฮ้ย เดี๋ยว ฟันเปื้อจริงผมได้มึงอะปะนี่ เอ้า เอ้า นี่ กินหาเร็วเดี๋ยวเอ้า มันลงนก กูไอ้ของกูจะรบกัน ยายหนังแกนี่ไม่จนกันเอาไม่จนกันใจ รูปใต้นี่จนกัน แล้วแล้วมันไม่ดื้อเลยจึงรูปใต้มึงหรือพี่ดื้อปลื้อเนี่ย ต้องกูหนานไม่กินนะจะกินหมดแดง กับจังรีด อ๋อไอ้ได้อะกันเนี่ย เอ้า โอ้โอ้ โมกาตาหนกยุงนกยุงหน่อย เอาใจเด็งของกูกูให้จะโกกันเนอะ ของกูวันใต้กับตีมที่ ป่าอยากเยอะเหยียดแบบไหนฮะที่มึงหลบใต้กันดีเดียน คอยบุกในนี่พาไปต่ำโจ ยังไงหมูมใจจอมนัก แล้วมันลิงเส้นกว่าป้า และจะมีปะเปิดกาแม่ มีกับแต่ละบ้า
เพราะเธอไม่เคยลำบากใจ ส่งใจนะ ยังมีบอกกับผู้คนตนแดนมา และจะข้างคาตะวัน แล้วนี่เออ มาก็กำลาบิดาเวลาเจ้า บิดา มาก็กำลาบิดาเวลาชาระบอนะ ลูกลาก้าวแดนปลา สบายใจนักหนา ลูกจะลายิงสักตีแต้วป่า มาตอนบ่ายจะกลับมาสู่ซาลัน
อารัน
ครับพ่อ
วันนี้พาไอ้ลูกธนูหน้าไม้นี่จะไปไหนกันอีกเหรอ
ก็วันนี้แหละครับ ผมต้องการที่จะลาหลวงพ่อเดินทางไปไปเที่ยวป่าล่าสัตว์เอาเนื้อมาให้พ่อกินเป็นอาหาร แล้วก็อยากจะไปหาเมียให้พ่อสักคนหนึ่งสงสารพ่อนอนหนาวอยู่คนเดียว แล้วก็พ่อเรานี้แปลกมากหัวโล้นแต่งชุดเหลืองทุกวันเลย ทำไมพ่อไม่เปลี่ยนชุดบ้างล่ะพ่อ เปลี่ยนสีจะมั่งสิ
เอ๊ะน่าสงสารเจ้าอารันคนนี้เหลือเกิน พูดจายังไม่รู้ประสีประสา แล้วนิสัยนี่ดื้อ ผิดมนุษย์ธรรมดา ชะรอยพ่อมันคงจะเป็นอันธพาลหรือเป็นเด็กดื้อ นิสัยเจ้าอวดตัว เป็นใหญ่ วันนี้นำพาลูกธนูหน้าไม้มาอีก ครับ จะไปล่าสัตว์เอาเนื้อมาย่าง พ่ออยู่ที่นี่เนี่ยพ่ออดอาหารกันมานานแล้ว อย่าเลยลูกเอ้ยอารัน การที่จะพาธนูหน้าไม้ไปล่ายิงสัตว์ในป่าเนี่ยมันไม่ดีหรอกสัตว์โลกทุกตัวเกิดมาในโลกนี้ปรารถนาหาความสุขสบาย ไม่คิดอยากตายเกลียดในตัวความชั่วหรือ ใครๆก็รักชีวิตกันทั้งนั้นล่ะ เราไปฆ่ามันในตายแล้วเป็นบาป ไม่เป็นไรอะพ่อ ผมอยากจะสร้างชื่อเสียง เนี่ยพลานป่าวัยรุ่น เออ ลาก่อนนะลาก่อนพ่อตอนบ่ายจะได้กลับเอาเนื้อสัตว์มาขวักไปก่อนแล้วเราก็หาเมียให้พ่อสักคนหนึ่งด้วยสงสารพ่อนอนหนาวคนเดียว
และจะปราบสักตาปรัน แต่ข้าใจมา วิ่งอยู่รอบลั่น แต่อย่างไรจะต้องเดิน ไปไม่ได้ จับธนูหน้ามันไม่จะประชิด เอาชีวิตเนื้อกว้าง ไปยังที่ศาลา จับธนูหน้ามัน และพอมันได้เวลาแล้วยิงนางกว้างไป แล้วกูมาลาตาบา
อีนางกวางตัวเนี้ย มึงจะหนีกูไปไหนอะกูจะพาเนื้อไปขวากพ่อแล้วเว้ย ดีแล้วดีแล้ว
ฮะ นี่ลูกธนูหน้าไม่พลัน ไม่นานเยอะ นี่ลูกธนูหน้าไม้ไก่ลายอย่าง โชคดีจังแหละไม่ประกอบ ให้เหลือเธอตกนะดู ปราณปลาลาสัตว์ เสี้ยวพอดูนะดูนะ แต่ชอบดูไม่ดับดินสิ้นชีวา เอ๊ะธนูหน้าไม้ใครดีนะ คงจะเป็นธนูของพรานป่าล่าสัตว์ โชคดีมันมาสิ้นฤทธิ์เสียก่อน ที่จริงปักอกหนูสิ้นชีวิตไปเลย เฮ้ยพรานป่า ผู้สร้างได้ความบาปกรรม สัตว์โลกที่เกิดมาในโลกนี้ทุกตัวรู้สึกรักชีวิต
นึกว่าไปไหน มาตกลงต่อหน้านางพยาบาลคนนี้
เออ
กลัวเหรอลูกศร ลูกธนูหน้าไม้ แต่แม่นางคนนี้ แต่งตัวคล้ายๆกับพ่อ พ่อเราหัวโล้นแต่งชุดเหลือง เอ๊พี่สาวคนนี้หัวโล้นเหมือนกันแต่งชุดขาว สวัสดีนะครับพี่สาวชื่ออะไร
ฉันเหรอคะ ชื่อโฉมจ้ะ
ชื่อโฉม
ค่ะ
แล้วอยู่คนเดียวเหรอ
ค่ะ
ผัวล่ะ
อย่าถามดีกว่าไอเด็กซอกแซก
ท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งนะครับยังเหลือเวลาอีกชั่วโมงเดียวสว่างผมขอเวลาพี่น้องนิดหน่อยคือแสดงมาตั้งแต่ตีเก้ารวดเดียวสว่างนี่ไปไม่รอดนะครับ พบกันโอกาสใหม่นะครับ